วิชาภาษาไทย
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนของ Teacher นิสาค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเจอกับ Teacher นิสาอีกเช่นเคยค่ะเด็กๆค่ะ แต่ในสัปดาห์นี้ Teacher นิสาจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย และในสัปดาห์นี้ Teacher นิสาก็จะมาสอนในวิชาภาษาไทย เรื่อง มาตราตัวสะกด และการเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน เดี๋ยวเราไปอ่านคำยากกันก่อนค่ะ ไปกันเลย
คออำคำ ยออากอยาก คำยาก เอจอเจไม้ตรีเจ๊ สอไม้หันอากาศวอสัว เจ๊สัว เอรออืออเรือ โอปออะโปะไม้ตรีโป๊ะ เรือโป๊ะ เอทออาเทาไม้โทเท่า แอกอแกไม้เอกแก่ เถ้าแก่ ตออาตา แอปออะแปะไม้ตรีแป๊ะ ตาแป๊ะ กอรออะกระ เอปออาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า ต่อมากันเลยค่ะเด็กๆ เราจะมาทบทวนของสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆเรียนเรื่องอะไรกันไป เก่งมากๆค่ะ เรียนเรื่องการแต่งประโยค และการเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนการแต่งประโยคกันค่ะ ข้อที่ 1 ทะเล แต่งประโยคได้เป็น ฉันไปเที่ยวทะเล ข้อที่ 2 รถไฟ แต่งประโยคได้เป็น ฉันชอบนั่งรถไฟ และทบทวนการแต่งประโยคข้อที่ 3 คำว่า ดินสอ แต่งประโยคได้เป็น ฉันมีดินสอหลายแท่ง เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาเรียนรู้มาตราตัวสะกดกันค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำหรือพยางค์นั่นเองนะคะเด็กๆและวันนี้เราจะมาเรียนรู้มาตราตัวสะกดแม่กบกันนะคะเด็กๆแม่กบก็คือเราจะใช้บอใบไม้ปอปลาพอสำเภา พอพานและก็ฟอฟันเป็นตัวสะกดนะคะยกตัวอย่างคำว่า กับ บาป ลาบ กราฟเป็นต้นนะคะเด็กๆต่อไป teacher จะพาเด็กๆนะคะมารู้จักคำที่ลงท้ายด้วยมาตราตัวสะกดแม่กบกันนะคะเด็กๆเดี๋ยว teacher จะพาเด็กๆอ่านแล้วให้เด็กๆอ่านตาม teacher ด้วยนะคะ ตออะตะ ขออาบอขาบตะขาบ กรออาบอกราบ โอทอรอโทระสอสลาไม่หันอากาศพอทอกะลันศัพท์โทรศัพท์ชออูชูชออีพอชีพชูชีพ กออุกุ หอลออาบอลาบ กุหลาบ ออาบออาบนออำนำไม่โทน้ำ อาบน้ำขอไม่หันอากาศบอขับ ขออีขี่ไม่เอกขี่ ขับขี่ ยออียีรออาฟอรับ ยีราฟชออบอชอบ ไม่ม้วนจอใจ ชอบใจ คออำคำ สออาปอสาบ คำสาบ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับมาตราตัวสะกดแม่กบ ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะแบบฝึกหัดของเราก็คือใบงานที่13เรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ คำสั่งให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพกับคำให้ถูกต้องนะคะเด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพกับคำให้ถูกต้องนะคะเรามาดูรูปภาพที่1รูปภาพที่1ก็คือภาพอะไรคะเด็กๆขับขี่ใช่ไหมคะให้เด็กๆโยงภาพขับขี่ไปหาคำว่าขับขี่คำว่าขับขี่อยู่ตรงไหนคะโยงไปเลยค่ะ โอเค เราได้แล้วนะคะคำว่าขับขี่ ต่อไปนะคะเด็กๆที่เหลือให้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ
ต่อมาค่ะเด็กๆคะเรามาทบทวนการเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องกันค่ะ ไม้มะไรดอใดไม่โทได้ รอองอรองไม่โทร้อง ไม้มะไลฮอไฮไม่โทให้ ร้องไห้ ไม้ม้วนตอไตไม่โทใต้ ถออุนอถุน ใต้ถุน เหมือนเดิมค่ะเด็กๆคะเราจะนำคำข้างบนไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 1 น้องจุดจุดจุดเพราะง่วงนอน น้องเป็นอะไรคะเด็กๆ เพราะง่วงนอน เก่งมากค่ะ น้องร้องไห้เพราะง่วงนอนนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ฉันจุดจุดจุดรางวัลจากคุณครู ฉันอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ฉันได้รางวัลจากคุณครูนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 บ้านของฉันมีจุดจุดจุด บ้านของฉันมีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ บ้านของฉันมีใต้ถุนนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อมาเราจะมาอ่านเป็นประโยคกันนะคะ เด็กๆอ่านตาม teacher นะคะ ข้อที่ 1 น้องร้องไห้เพราะง่วงนอน ข้อที่ 2 ฉันได้รางวัลจากคุณครู ข้อที่ 3 บ้านของฉันมีใต้ถุน เก่งมากๆค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเล่มสีชมพู พัฒนาภาษาไทย แล้วเปิดมาหน้าที่ 25 และ 26 กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 25 กันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆอ่านคำตาม teacher ก่อนนะคะ ไม้ม้วนนอใน ไม้ม้วนสอใสไม้เอกใส่ ไม้ม้วนหอไหไม่โทให้ ไม้ม้วนกอลอไก่ไม่โทใกล้ พออูภูไม่โทผู้ ไม้ม้วนหอยอหญิงใหญ่ไม่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ ค่ะเด็กๆคะโจทย์เขาบอกว่า เขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้อง และอ่านประโยค เรามาดูประโยคแรกกันเลยค่ะ ประโยคแรก ฉันจุดๆเสื้อได้ด้วยตนเอง ฉันอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ฉันใส่เสื้อได้ด้วยตนเอง ประโยคต่อมาค่ะเด็กๆ คุณแม่จุดๆเงินพี่2 บาท คุณแม่ทำอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คุณแม่ให้เงินพี่2 บาท ประโยคต่อมาค่ะ คุณลุงนั่งอยู่จุดๆตู้ปลา คุณลุงนั่งอยู่ที่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ คุณลุงนั่งอยู่ใกล้ตู้ปลานั่นเองค่ะ ประโยคต่อมาค่ะเด็กๆ น้องนอนหลับอยู่จุดๆห้อง น้องนอนหลับอยู่ที่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ น้องนอนหลับอยู่ในห้องนั่นเองค่ะ และประโยคต่อมาค่ะ เด็กควรจะเชื่อฟังจุดๆเด็กๆควรเชื่อฟังใครนะคะ ถูกต้องค่ะ เด็กควรเชื่อฟังผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ มานะคะเด็กๆเราจะมาอ่านเป็นประโยคกันค่ะ เด็กๆอ่านตาม teacher นะคะ ฉันใส่เสื้อได้ด้วยตนเอง ประโยคต่อมาค่ะ คุณแม่ให้เงินพี่2 บาท คุณลุงนั่งอยู่ใกล้ตู้ปลา น้องนอนหลับอยู่ในห้อง และเด็กควรจะเชื่อฟังผู้ใหญ่ ค่ะเด็กๆคะต่อมาเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 26 กันค่ะ เด็กๆอ่านคำตาม teacher นะคะ ไม้มาลายปอไป ไม้มาลายชอชัย โอยอโย ชัยโย ผอลอผล ไม้มาลายมอไม้ไม่โทไม้ ผลไม้ ไม้มาลายถอไถ นออานา ไถนา กรอรอกัน ไม้มาลายกรอไก กันไกร เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 มานีจุดๆโรงเรียน มานีทำอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มานีไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ฉันใช้จุดๆๆตัดกระดาษ ฉันใช้อะไรตัดกระดาษคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ฉันใช้กรรไกรตัดกระดาษนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ฉันชอบรับประทานจุดๆๆฉันชอบรับประทานอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ฉันชอบรับประทานผลไม้นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ น้องดีใจจึงร้องจุดๆๆน้องดีใจจึงร้องอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ น้องดีใจจึงร้องชัยโยนั่นเองค่ะ และข้อที่ 5 ชาวนาใช้ควายจุดๆๆชาวนาใช้ควายทำอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ชาวนาใช้ควายไถนานั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ ต่อมาเราจะมาอ่านเป็นประโยคกันนะคะ เด็กๆอ่านตาม teacher นะคะ ข้อที่ 1 มานีไปโรงเรียน ข้อที่ 2 ฉันใช้กรรไกรตัดกระดาษ ข้อที่ 3 ฉันชอบรับประทานผลไม้ ข้อที่ 4 น้องดีใจจึงร้องชัยโย และข้อที่ 5 ชาวนาใช้ควายไถนานั่นเองค่ะ ภาระงานให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดใบงานที่ 13 หนังสือพัฒนาภาษาไทยหน้าที่ 25 ถึง 26 และคำชี้แจง ถ่ายรูปใบงานที่ 13 ส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ สำหรับวันนี้ teacher นิศาต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย